สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ ถุงเงินถุงทองใบนี้ถ้านับใบที่ อ่า เริ่มยุบตัวตรงโน้นนะคะ ก็ใบนี้เป็นใบที่ห้านะคะ เขามีลายใบอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่รู้เป็นยังไงนะคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทั่วทั้งใบเลย การกัดสีก็กัดสีได้น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็กัดสีได้ไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ เขายังคลี่ใบได้ไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ อืม เหมือนใบเขาไม่สมบูรณ์นะคะ การคลี่ตัวของเขาเนี่ยน่าจะเร็วเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ทำให้การ การฟอร์มใบของเขาเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็เกิดเป็น เป็น รูปนูนอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แต่ถุงเขาก็ใหญ่นะคะ หางสั้นค่ะ เทียบกับใบที่สี่แล้วใบที่สี่ เอ้ย ตัวนี้ใบที่ห้านะคะ ตัวนี้ใบที่สี่ ใบที่สี่จะหางยาวนะคะ แล้วก็ ใบของเขามีแค่รอยยับแค่ที่เดียวนะคะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันไม่เรียบ แบบเสมอเหมือน เหมือนใบแรกๆของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจากใบที่ ที่ ที่สองนะคะ ใบนี้ใบที่สอง ใบนี้ใบที่สาม ใบนี้ใบที่สี่ ใบนี้ใบที่ห้านะคะ เริ่มจากใบที่สองเนี่ย เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ยับ พอใบที่สี่ก็มีจุดเดียวค่ะ ยับมุมนะคะ ใบที่ห้าเนี่ยเป็นทั่วทั้งใบเลยค่ะ เกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไรคะ อืม คือเป็นการนูนของใบนะคะ เพื่อนๆ คือใบเขานี่ต่อกันเลยนะคะ แต่ว่ามันนูนขึ้นนะคะ เนี่ย มันนูนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย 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 เป็นแบบนี้เลย แล้วตัวนี้ก็คือ เป็นด่างแบบนี้อะค่ะ เนี่ย เออ นี่ด่างแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะ เป็นยังไงก็ชมได้ค่ะ นี่คือถุงเงินถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทอง นะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าตัด ตัด ตัดปลายใบที่ห้าออกเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะตัดปลายใบที่ห้าออกเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ยังไม่ตัดถึงเนี่ย ตัดแค่ปลายใบของเขานะคะเพื่อนๆ เอาออกเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นใบลักษณะอย่างนี้นะคะ เหลืองค่ะ เหลืองแล้วก็ เอ่อ ขอบไหม้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็รูปทรงยังเป็น รูปทรงใบไม้ ใบ ใบถุงเงินถุงทองอยู่นะคะ เนี่ยรูปทรงของเขาแบบไม่ผิดไม่เพี้ยนเลยค่ะ ถ้าคลี่ออกก็คือเนี่ยค่ะ คือใบของเขาสมบูรณ์มากนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นอย่างนี้เลย ใบใหญ่นะคะ ใบตอง เนี่ย ส่วนก้านของเขานะคะ เขาก็จะค่อยๆเหลืองนะคะ ค่อยๆเหลืองลงเรื่อยๆ นี่ค่ะ เนี่ย เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนกระถางน้องเนี่ย ใบแรกใบที่สองก็มีการไหม้นะคะ แต่ว่า อ่า ยังไม่ยุบตัวเต็มที่นะคะ ก็ปล่อยเขาไว้ก่อนค่ะ นะคะ ส่วนออดิบเข่งนี้ เมื่อกี้ว่าจะเอาใบข้างล่างนี้ออกนะคะ คือจะดึงออก เผอิญไปเห็นหน่อของเขานะคะ เขาเกิดหน่อขึ้นมาข้างๆนี่ค่ะ นี่ค่ะหน่อนะคะ เกิดหน่อ ต้นนี้ให้หน่อค่ะ นะคะ ตอนแรกว่าจะดึงตัวนี้ออกนะคะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจไม่ดึงนะคะ ให้หน่อเขาโตเต็มที่ก่อนค่อยตัดออกนะคะ ออดิบเลี้ยงไม้ใบเลี้ยงออดิบหรือว่าก้านทูนเนี่ยเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ โตเร็วนะคะ มาหลังถุงเงินถุงทองเข่งนี้นะคะ เข่งนี้มาก่อน แล้วก็เข่งนี้ตาม เอ้ย เข่งนี้ตามมาหรือไม่ เข่งนี้ตามมานะคะ แล้วก็เข่งนี้นะคะ โอ้ เขาโตแบบจะล้ำหน้า เจ้าตัวนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ การรดด้วยน้ำซาวข้าวเนี่ย ได้ผลจริงๆนะคะ คือใบเขาใหญ่ แล้วก็โตเร็วแตกกอแตกหน่อเร็วนะคะ นี่ค่ะ ดูบอนดำของแม่ดอลล่าค่ะ แต่ละวันเนี่ย สวยงามแตกต่างกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใบใหม่นะคะ ใบใหม่เลย เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ปลูกได้ง่ายๆค่ะ ปลูกได้ง่ายๆ แล้วณช่วงนี้ก็คือแต่ละต้นนี่แตกหลอดใบใหม่กันแทบทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูออมนะคะ ออมเงิน ออมเงินนี่ก็ดูดูแตกยอดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยอดเขา เนี่ย แตกหลอดใบใหม่นะคะ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ พญาจงอางนี่ค่ะ ดูใบใหม่ของเขานะคะ ก็แตกเพิ่ม นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ ดูใบใหม่ของเขาใหญ่ ใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่เลยนี่ ดูสดชื่นมากๆเลยนะคะ เด้ง อันนี้แม่ดอลล่าปรุงดินเองนะคะ ส่วนด้านหน้านี่ก็เอากาบมะพร้าวสับนี่แหละค่ะ มาวางเพื่อรักษาความชื้นนะคะ พญาจงอางนี่ใบนี้ใบใหญ่แน่ๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แบบออกมาแบบ แจ่มมากนะคะ แจ่มจริงๆ ส่วนตัวนี้ก็คือ Monstera Giant นะคะ ก็ลุ้นด่างกันอยู่ค่ะ แบบนี้ เป็นแบบนี้ไม่รู้ลายอะไรนะคะ มันเป็นแบบดำๆด่างๆยังไงไม่รู้นะคะ ออกสีเหลือง สีเขียวก็ไม่เขียวเหลืองก็ไม่เหลืองนะคะ ปนๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเขาด่างนี่ โอ้โห ด่างขาวเลยนะคะ ตามในเพจนี่ก็คือด่างขาวนะคะ เลี้ยงแบบเลี้ยงเหมือนไม้ใบเลยค่ะ อ่า สูตรปุ๋ย สูตรดินก็เหมือนไม้ใบเลยค่ะ ปุ๋ยหมักใบไม้ผสมปุ๋ยขี้วัวนะคะ เอามาปลูกได้ผลดีนะคะ มอนสเตอร่าไจแอนท์เนี่ย ได้ผลดีคือเขาโต โตเร็ว อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ ใช้เวลาก็ประมาณ สี่เดือนนะคะ สี่เดือนนะคะ ความด่างยังไม่มาเลยค่ะเพื่อนๆ ความด่างยังไม่มาเลย นี่ค่ะ ซื้อมาหกเมล็ดนะคะ รอดห้าเมล็ดค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ อากาศอบอุ่นขึ้น ได้ปุ๋ยได้น้ำเพียงพออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะคะ นี่ถุงค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ตัวนี้คลี่ใบแล้วค่ะ นี่ก็ถุงเงินถุงทองเหมือนกันค่ะ จากไหลนะคะ จากไหลที่หักเอามาชำต่อ ได้เพิ่มมาอีกสองต้นนะคะเพื่อนๆ ชื่นชมกันไป <laughs> แต่ละวันเนี่ย <laughs> แต่ละวันก็ดูต้นไม้ใบหญ้าไปค่ะนะคะ แวบๆออกมาจากออฟฟิศแล้วก็มาดูต้นไม้ใบหญ้ากันนะคะ นี่ค่ะ ดูกอกอของบอนดำนะคะเพื่อนๆกอเขานี่ อืม แล้วไหลเขาเนี่ยค่ะ ทะลุออกเข่งไปทั่ว นี่ค่ะ โอ้ นี่ เป็นหน่อ ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อน เป็นใบเลยค่ะ เป็นใบ เป็นใบของ อ่า บอนดำเลยนะคะ ใบเล็กๆของเขาเนี่ย ออกมานะคะ ก็ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ล่ะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนตัวที่ย้ายมาจากบ่อมาลงกระถางเนี่ย หลอดใบใหม่ก็ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ ได้ใบใหม่แล้ว เนาะ รู้เงี้ยปลูกใส่เข่งทั้งหมดเลยก็ดีนะคะ อยากลองอ่ะ ลองตอนเอาไปลงบ่อว่าเขาเป็นยังไง พอได้ผลออกมาไม่น่าพอใจก็ถอนเลยค่ะ แม่ดอลล่านี่จะไม่รอนะคะ ถ้าต้นไม้ต้นไหนไม่โตนี่ถอนเลยนะคะ ขาโหดนะคะ ไม่โตไม่สวยไม่เด้งถอนรื้อนะคะ เผอิญเขาสวย เขาสวยเขาโตเขาเด้งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รอดไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนี่แหละค่ะ จุดเดิมเพิ่มเติมคือความเด้งความใหญ่ของไม้ใบนะคะ แล้วก็ลายใบที่ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ลายใบของถุงเงินถุงทองเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบไหนก็ชมแบบนั้นนะคะเพื่อนๆไม่ต้องรอค่ะเพื่อนๆ ถ้าจะปลูกต้นไม้ปลูกเลยนะคะ ช่วงนี้ราคาต้นไม้ ราคาต้นไม้นี่เริ่มแบบคืนสู่ อ่า จุดเดิมแล้วค่ะ คือราคาปกติแล้วนะคะ สามารถที่จะซื้อหากันได้ ราคาก็หลักสิบหลักร้อยอย่างนี้ค่ะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แม่ลาล่าคิดว่านะ ควร ควรซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ก็เราชอบต้นไหนก็เก็บต้นนั้นนะคะ เก็บมา เอ่อ เก็บ อ่า ซื้อเก็บมาแล้วก็ปลูกนะคะ เอาอย่างละต้นก็พอค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆขยายพันธุ์ต่อไป เมื่อ อ่า เราขยายพันธุ์ได้เยอะๆ ถ้าช่วงไหนราคาเขาดีดขึ้นไปหรือพุ่งขึ้นไปก็สามารถที่จะทำรายได้ให้เราได้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ก็เตรียมเตรียมไว้นะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็มูลค่ามันก็เยอะแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าฟอร์มเขามาเต็มและทรงเขาสวยนะคะ อย่างนี้ก็พันอัพนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็น่าจะพันอัพนะคะ ก็ราคาก็แล้วแต่ ความชอบความเต็มใจของผู้ซื้อความเต็มใจของผู้ขายเนาะ จะประเมินว่าต้นนั้นถูกหรือแพงไม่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 คิดอย่างนั้นค่ะ ถ้าพอใจซื้อก็ซื้อไปค่ะ พอใจขายก็ขายไปนะคะ ต้นไม้ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เลี้ยงฟอร์มใหญ่ๆ เป็นต้นแม่แล้วขยายพันธุ์ต่อนะคะเพื่อนๆ ก็สามารถเป็น อ่า ทิศทางการหารายได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้อาชีพแบบนี้นะคะ อาชีพเกี่ยวกับพวกเกษตรกร พวกต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ พวกอาหารการกินเงี้ยค่ะ จะเป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะ ก็ตอนนี้ถ้าเรา อ่ายัง อ่า ภาวะเศรษฐกิจ หรือว่า อ่า รายรับรายจ่ายมันยังตึงๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆซื้อค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆซื้อต้นเล็กๆมาปลูกก่อนนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะนะคะ เสริมจากอาชีพหลักของเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นงานอดิเรกที่อนาคตสามารถที่จะทำเงินให้เราได้นะคะ ก็ ก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ ก็นี่แหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมไม้ใบที่โตวันโตคืนสวยวันสวยคืนแตกหลอดใบได้ใหม่ ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ได้เร็วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ